สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย แต่ก่อนที่จะรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังที่รู้สึกว่ามีอาการปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรม แอดขอแนะนำตัวช่วยสมุนไพรน้ำมันฟางเซียนที่เพียงแค่ฉีดพ่นโดยไม่ต้องนวดก็สามารถบรรเทาอาการได้แล้วครับ เพื่อที่ระหว่างฟังจะได้สบายเนื้อสบายตัวและทำให้มีความสุขมากขึ้นในการฟัง เราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องยัยตัวร้ายข้ามมิติ ช่อง Mass Fiction ตอนที่หกร้อยสิบหกชดเชยอย่างช้าๆสวีรานไม่เคยฝันเลยว่าเฉียวเหมยจะกังวลเกี่ยวกับเธอและคิดถึงเธอ เป็นไปได้ไหมว่าเมื่อเฉียวเหมยจากไปอย่างรีบร้อนในตอนนั้นเธอคิดถึงเฉียวเฉียงไม่ใช่เพราะเฉียวเหมยเกลียดเธอที่สูญเสียลูกไป เซี่ยเจ๋อคุณบอกให้เฉียวเหมยโทรหาแม่เมื่อเธอว่างได้ไหมไม่ไม่ไม่แค่บอกที่อยู่ของเธอมา แม่จะส่งของบางอย่างให้เธอใกล้จะถึงฤดูหนาวแล้วแม่เป็นห่วงว่าเธอจะหนาวแม่ไม่รู้ว่าเธอขาดอะไรบ้างแต่แม่อยากส่งของให้เธออีกสวีรานพูดอย่างอายๆถ้าเธอโทรหาเฉียวเหมยอย่างเร่งรีบเธอกังวลว่าเฉียวเหมยจะไม่รับสายเฉียวเหมยอาจถึงขั้นเกลียดชังเธอที่เป็นคนยุ่งเรื่องชาวบ้านเกินไปการส่งพัสดุไปเลยน่าจะดีที่สุด พี่สาวของผมรู้ที่อยู่แม่คุณถามพี่สาวได้เลยผมยังมีงานบางอย่างที่นี่ผมจะไม่คุยกับคุณวันอื่นผมค่อยจะคุยนะเซี่ยเจ๋อต้องการจะพูดว่าผมจะไม่คุยกับคุณแล้วนะแต่เขากังวลว่าสวีหรานจะรู้สึกเศร้าและคิดว่านี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เขาโทรหาเขาจึงเปลี่ยนคำพูดในนาทีสุดท้าย สวีหรานตื่นเต้นมากจนน้ำตาคลอเบ้าขณะพูดว่าดีดีดีไปเถอะโทรหาแม่อีกเมื่อคุณว่างนะ หลังจากวางสายสวีหรานยังคงถือโทรศัพท์ไว้อย่างไม่เต็มใจและไม่ยอมวางสายน้ำตาของเธอค่อยๆไหลลงจากดวงตาของเธอ ในที่สุดเธอก็รู้ว่าเมื่อก่อนเธอเคยไร้สาระขนาดไหนอย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องยากมากที่จะรักษาสมดุลระหว่างอาชีพการงานและครอบครัวหากเธอใส่ใจเซี่ยเจ๋อมากกว่านี้ตอนที่เธอว่างความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาอาจจะไม่ตึงเครียดขนาดนี้ อย่างไรก็ตามยังไม่สายเกินไปที่จะแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้อย่างน้อยเซี่ยเจ๋อก็ไม่ได้ปฏิเสธเธอ ตราบใดที่เธอปฏิบัติต่อเซี่ยเจ๋ออย่างดีความขัดแย้งก็จะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนเมื่อเวลาผ่านไป หลิวเฟินเดินไปข้างหน้าแล้วหยิบหูโทรศัพท์จากมือของสวีหรานเธอช่วยพยุงสวีหรานให้นั่งลงบนโซฟาแล้วพูดว่าตอนนี้คุณรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของเฉียวเหมยแล้วคุณรู้สึกดีขึ้นมากไหม มันยากที่เซี่ยเจ๋อจะโทรหาฉันนี่เป็นครั้งแรกที่เขาคุยกับฉันนานขนาดนี้ตั้งแต่เขาโตมาเขายังบอกอีกว่าจะโทรหาฉันอีกคุณได้ยินไหมคุณได้ยินไหม มันจริงใช่ไหมสวีหรานจับมือหลิวเฟินแน่นอยากรู้ว่าเธอได้ยินผิดหรือเปล่า ใช่ฉันได้ยินทุกอย่างชัดเจนเขาจะโทรหาคุณอีกครั้งในวันอื่นหลิวเฟินกล่าวด้วยรอยยิ้ม เวลานี้ผิวพรรณของสวีหรานมีสีชมพูสดใสและดวงตาของเธอดูมีชีวิตชีวาเธอไม่ดูไร้ชีวิตชีวาเหมือนเมื่อไม่กี่วันก่อนอีกต่อไป อย่ารอช้าอะไรอีกเลยฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเธอด้วยไปช้อปปิ้งและซื้อเสื้อผ้าและสิ่งของที่เฉียวเหมยต้องการกันสวีหรานเดินขึ้นไปชั้นบนอย่างตื่นเต้นเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า หลิวเฟินรู้สึกดีใจเช่นกันที่เห็นเธอมีพลังมากขึ้น เธอจึงกลับไปที่ห้องเพื่อเก็บของและไปช้อปปิ้งด้วยกัน เฉียวเหมยตื่นมาตอนเกือบเที่ยงแล้วหากเธอเป็นคนในหมู่บ้านทั่วไปเธอคงโดนดุไปนานแล้ว จางเหวยและจางฉินยังคงกวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นและกิ่งไม้แห้งในลานบ้านจางเฉานั่งยองๆข้างๆและหยิบจับสิ่งของแปลกๆสองสามชิ้นอย่างเงียบๆกิ่งไม้หลายต้นที่ดูดีสามารถนำมาใช้ทำโมเดลได้แม้ว่าจะดูหยาบมากในสายตาของคนอื่นแต่ในสายตาของจางเฉาแล้วพวกมันเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบ เมื่อไม่นานมานี้เขาใช้กิ่งไม้สร้างเรือลำเล็กที่โค้งงอได้หลี่กุ้ยไม่เคยเข้าใจเลยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แต่เฉียวเหมยรับรู้ได้ทันทีและชื่นชมเขาอย่างตื่นเต้นที่ทำได้ดีความมั่นใจของจางเฉาเพิ่มขึ้นอย่างมากและเขาได้สร้างโมเดลเพิ่มในช่วงสองวันที่ผ่านมา จางฉินเล่าว่าพี่ชายคนโตของเธอกำลังยุ่งอยู่กับการฝึกฝนส่วนพี่ชายคนที่สองของเธอกำลังยุ่งอยู่กับการสร้างสิ่งของต่างๆหากเธอไม่ทำอะไรเลยในเร็วๆนี้เธอคงถูกครอบครัวรังเกียจแน่ เธอแค่ล้อเล่น คุณมาที่นี่เร็วจังเลยกินข้าวกันหมดแล้วเหรอเฉียวเหมยขยี้ตาแล้วเดินออกจากบ้าน จางฉินวางไม้กวาดลงแล้วพูดว่าพี่สาวตอนนี้เป็นเวลาอาหารกลางวันแล้ว แม่บอกว่าถ้าพี่สาวตื่นแล้วไม่มีอะไรกินก็ไปที่บ้านเราได้นะแม่ทำอาหารอร่อยๆไว้เยอะมาก เฉียวเหมยมองไปที่หม้อและเห็นว่าไม่มีอะไรเตรียมไว้ให้เธอเลย เธอเดาว่าหลี่กุ้ยและเฉียวเฉียงคงจะตกลงกันบางอย่างไม่เช่นนั้นไม่ว่าเฉียวเฉียงจะยุ่งแค่ไหนเขาก็จะไม่ลืมที่จะดูแลเฉียวเหมย เฉียวเหมยพาเด็กๆทั้งสามกลับมาที่บ้านของหลี่กุ้ยทันทีที่เธอไปถึงประตูเธอก็เห็นหญิงชราหลี่และเด็กสาวสองคนเดินโซเซมาทางพวกเขา เด็กทั้งสามคนต่างรู้ดีว่านี่คือย่าของพวกเขาจางเหวยจำเธอได้เมื่อพวกเขายังอาศัยอยู่ในตระกูลจางหญิงชราหลี่มักจะไปหาหลี่กุ้ยเพื่อขอเงิน ช่องแมส Fiction ตอนที่หกร้อยสิบเจ็ดหาที่หลบภัย หากหลี่กุ้ยไม่มีเงินให้เธอเธอจะทุบตีและด่าทอหลี่กุ้ยจนกว่าหลี่กุ้ยจะหาอะไรให้เธอได้เธอต้องการทุกสิ่งที่หลี่กุ้ยมีแต่เมื่อจางเฉียนรู้เรื่องนี้เขาก็ทุบตีเธอและไล่เธอออกไปจากนั้นเธอจึงหยุดมาขอของต่อจากนั้นจางเฉียนกลับบ้านและทุบตีหลี่กุ้ยจนเกือบตายโดยบอกว่าเธอขโมยสิ่งของของตระกูลจางไปเพื่อเสริมครอบครัวมารดาของเธอ เด็กๆได้ยินมาว่านางแอบติดต่อหลี่กุ้ยไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขอย่างไร เฉียวเหมยตบหลังจางเหวยเบาๆแล้วกระซิบว่าไปหาลุงเจ้าของคุณบอกเขาว่ามีคนนอกมาที่บ้านเราและเราต้องการความช่วยเหลือจากเขา จางเหวยเข้าใจสิ่งที่เธอหมายถึงและหายตัวไปในพริบตาหญิงชราหลี่ไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่ามีเด็กหายไป โอ้เธอคือเฉียวเหมยใช่ไหมในที่สุดฉันก็เจอที่นี่หญิงชราหลี่กล่าวขณะที่เธอเดินเซเข้ามาหา แม้ว่าเธอจะไม่เคยพบกับเฉียวเหมยในปัจจุบันแต่ชื่อเสียงของหญิงสาวคนนี้ก็แพร่กระจายไปยังหมู่บ้านรอบๆแล้ว ทุกคนต่างพูดว่าหญิงสาวคนนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ชาวบ้านร่ำรวยเท่านั้นแต่เธอยังสาวและสวยอีกด้วยชายหนุ่มหลายคนเสียใจที่ไม่ได้มาที่บ้านของเฉียวเหมยเพื่อขอแต่งงานในตอนนั้น เมื่อในวันนี้หญิงชราหลี่ได้พบกับเฉียวเหมยในที่สุดเธอจึงตระหนักได้ว่าหญิงสาวผู้นี้แตกต่างจากวิญญาณหมีอ้วนเมื่อก่อนเสียจริงเธอดูเหมือนเธอได้เกิดใหม่หากไม่ใช่เพราะว่าเธอมีลูกๆของหลี่กุ้ยอยู่กับเธอหญิงชราคงไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับเฉียวเหมย ยายทำไมคุณถึงมีเด็กสองคนมาด้วยทำไมคุณถึงมาที่นี่เฉียวเหมยกล่าวขณะมองดูหญิงชรา โดยไม่พูดอะไรอีกหญิงชราหลี่นั่งลงบนพื้นและสะอื้นให้ครอบครัวจางชั่วช้านั่นพวกเขามาขอเงินฉันฉันไม่มีเงินให้พวกเขาทุกอย่างในบ้านพังยับเยินเด็กสองคนนี้และฉันหมดปัญญาจริงๆดังนั้นเราจึงมาที่นี่เพื่อตามหาแม่ของคุณ ทันทีที่เธอพูดแบบนั้นเฉียวเหมยก็เข้าใจว่าคนเหล่านี้มาที่นี่เพื่อขอเงินพวกเขาพูดอย่างสุภาพว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อหาที่หลบภัยแต่จริงๆแล้วพวกเขามาที่นี่เพื่อพยายามหาเงินก้อนโตเพื่อจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เธอไม่คิดว่าตระกูลจางจะได้รับการปล่อยตัวเร็วขนาดนี้เธอได้ยินมาจากเฉินหูว่าจางเฉียนถูกจำคุกและถูกตัดสินจำคุกแปดปีจางฉงและซุนหยานกลัวว่าจะถูกจางเฉียนพาดพิงจึงตัดสัมพันธ์กับหญิงชราจางและคนอื่นๆจางฉงกลายเป็นลูกเขยฝ่ายแม่และไปอาศัยอยู่ที่บ้านของซุนหยาน ตอนนี้เหลือคนชราในตระกูลจางเพียงสองคนเท่านั้นที่ไม่สามารถออกไปทำงานได้ผู้ที่ไปหาหญิงชราหลี่ต้องเป็นยานฉานจางอย่างแน่นอนตระกูลจางจะไม่กล้าก่อปัญหาให้หลี่กุ้ยอีกแน่นอน ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงรังแกหญิงชราหลี่เท่านั้น อย่างไรก็ตามเธอคือคนที่ได้รับของขวัญมั่นทั้งหมดจากตระกูลจางในตอนนั้นเฉียวเหมยคาดหวังไว้แล้วว่าหลังจากการหย่าร้างตระกูลจางจะไปขอของขวัญคืนโดยไม่ละอาย เฉียวเหมยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปิดประตูลานบ้านให้พวกเขาเข้ามาเธอไม่สามารถปล่อยให้หญิงชราและเด็กสองคนทำเรื่องวุ่นวายที่ประตูหลักได้หากคนอื่นเห็นพวกเขาพวกเขาอาจจะนินทากันอีก เธอเพิ่งจะทำให้หวังฉินขุ่นเคืองและไม่อาจปล่อยให้เกิดอะไรผิดพลาดได้อีก เอาละหยุดร้องให้ได้แล้วเข้ามาเร็วๆเงียบๆและอย่ารบกวนคนในบ้านเฉียวเหมยพูดอย่างดูถูก หญิงชราหลี่รีบวิ่งเข้าไปในลานบ้านพร้อมกับเด็กทั้งสองก้าวเดินสเปะสปะของเธอไม่ใช่การเดินของหญิงชราที่อ่อนแอเลยหากเธอไม่อ้างว่าอ่อนแอไม่มีใครจะคิดว่าเธอป่วยด้วยซ้ำลานบ้านนี้สวยกว่าลานบ้านฉันเยอะเลยดูสิผลไม้ที่นี่สดมากโอ้พระเจ้าที่นี่มีไก่กับเป็ดด้วยดีจังหญิงชราหลี่มองไปรอบๆลานบ้านราวกับว่าเธอไม่เคยออกไปไหนมาก่อนและตะโกนเสียงดังโดยไม่สนใจสิ่งที่เฉียวเหมยเพิ่งพูดไป การที่เธอจ้องมองไก่และเป็ดราวกับว่าเธออยากจะรีบเอาน้ำมันใส่หม้อแล้วผัดไก่ทั้งหมดในลานบ้านทันที เฉียวเหมยพูดอย่างเย็นชาติหญิงชราชราหลี่ฉันบอกให้คุณเงียบถ้าคุณยังส่งเสียงดังอีกก็ออกไปซะ หญิงชราหลี่ตกใจกลัวจนไม่กล้าส่งเสียงใดๆเธอยังมีบางอย่างที่จะถามเฉียวเหมยหากเธอทำให้เฉียวเหมยขุ่นเคืองตอนนี้เธอก็จะไม่ได้อะไรเลย เฉียวเหมยนั่งอยู่บนม้านั่งใต้ศาลาหากจางเหมี่ยวไม่ป่วยเธอคงสอนบทเรียนแก่หญิงชราหลี่แน่นอนหลี่กุ้ยได้ยินเสียงวุ่นวายจึงเดินออกจากบ้านเมื่อเธอเห็นหญิงชราหลี่สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างมากนับตั้งแต่เธอถูกตระกูลจางทอดทิ้งและมาที่หมู่บ้านฝอซานหญิงชราหลี่ก็ไม่เคยมาเยี่ยมเธออีกเลย หญิงชราหลี่กังวลว่าหลี่กุ้ยจะไม่สามารถอยู่รอดในหมู่บ้านได้และอาจต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อตกแต่งที่อยู่ใหม่ของเธอ แม้ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านฝอซานจะทำเงินได้มากจากการปลูกถั่วงอกในเวลานั้นแต่แน่นอนว่ามันต้องใช้เงินจำนวนมากเมื่อเริ่มต้นเธอรอจนกระทั่งหลี่กุ้ยทำเงินได้ ช่อง Mass Fiction ตอนที่หกร้อยสิบแปดไม่มีใครสามารถเข้าใกล้ได้มากกว่านี้ เธอไม่คาดคิดว่าธุรกิจขายถั่วอวกในหมู่บ้านฝอซานจะค่อยๆซบเซาลงจากนั้นมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นที่บ้านลูกชายสองคนของเธอที่ทำให้ผิดหวังคอยสร้างปัญหาให้กับเธอและในที่สุดเธอก็ลืมเรื่องการมาหาหลี่กุ้ย ลูกสาวของแม่แม่คิดถึงลูกมากหญิงชราหลี่วิ่งเข้าไปหาพร้อมน้ำตาคลอเบ้าและกอดหลี่กุ้ยแน่นขณะที่ร้องไห้หลี่กุ้ยไม่อาจทนผลักเธอออกไปได้และถามว่าแม่มีอะไร ก่อนที่หญิงชราหลี่จะได้อธิบายเด็กทั้งสองกับเธอก็วิ่งเข้ามาในบ้านเหมือนสุนัขตำรวจและดมกลิ่นไปทั่วทุกที่ จริงๆแล้วหญิงชราหลี่ก็ได้กลิ่นหอมของอาหารทันทีที่เธอก้าวเข้ามาในลานบ้านเธอไม่ได้เข้าไปในบ้านเพียงเพราะเธอเกรงเฉียวเหมยเท่านั้น จางฉินจำได้ว่าจางเหมี่ยวยังอยู่ที่บ้านจึงรีบวิ่งเข้าไปทันทีเธอหยุดยืนหน้าโต๊ะอาหารและกางแขนออกพร้อมตะโกนว่าคุณเข้ามาใกล้ไม่ได้ใครให้คุณเข้ามาไปให้พ้น การกินอาหารไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพวกเขาแต่จางเหมี่ยวที่ยังนอนนิ่งอยู่ใกล้กับโต๊ะอาหารและจะเป็นหายนะหากพวกเขาทำร้ายเธอ เมื่อหญิงชราหลี่เห็นว่าจางฉินกล้าพูดจารุนแรงเช่นนั้น นางก็เข้าไปในบ้านแล้วชี้ไปที่จางฉินพร้อมด่าว่าไอ้เด็กเปรตแกพูดกับพี่สาวของแกแบบนั้นได้ยังไง แกอยากถูกตีใช่ไหมฉันจะตีแกให้ตายไอ้เด็กเปรต เฉียวเหมยขมวดคิ้วขณะฟังจากด้านนอกผ่านไปเพียงไม่นานหลังจากเข้าไปในลานบ้านคนเหล่านี้ก็เริ่มโต้เถียงกันอีกครั้งหากเธอไม่ไล่หญิงชราหลี่ออกไปจางเหมี่ยวก็คงไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างสบาย สำหรับเหตุผลช่วงนี้เธอไม่ชอบเสียงดังเป็นพิเศษทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดังเธอก็จะรู้สึกหดหู่ใจสาเหตุน่าจะมาจากฮอร์โมนที่ผันผวนในระหว่างตั้งครรภ์ เฉียวเหมยนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นและไม่เข้าไปช่วยเรื่องนี้ก็เหมือนกับสถานการณ์เมื่อตระกูลจางมากเอาเงินจากหลี่กุ้ยในตอนนั้นเธอจัดการได้ครั้งหนึ่งแต่เธอไม่ต้องการทำอีกหากเธอเข้าไปยุ่งมากเกินไปหลี่กุ้ยก็ยังถูกกลั่นแกล้งอยู่ดีหากเธอไม่อยู่ครั้งนี้เธอไม่อยากเข้าไปยุ่งอีกแล้วและปล่อยให้หลี่กุ้ยจัดการเอง จางฉินไม่กลัวหญิงชราหลี่เลยเธอจ้องหญิงชราหลี่อย่างไม่วางตาและยืนหลังตรงนิ่งอยู่กับที่มันเป็นแค่การตีเท่านั้นมันจะสำคัญอะไรไม่มีใครสามารถก้าวไปข้างหน้าและทำร้ายน้องสาวของเธอได้ เฉียวเหมยเคยพูดไว้พวกเขาเป็นพี่น้องกันและต้องปกป้องกันและกันเมื่อนั้นพวกเขาจะไม่ถูกคนนอกรังแก ขณะนี้จางเหมียวได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้จางเฉาก็ป่วยเช่นกันเฉียวเหมยกำลังตั้งครรภ์และหลี่กุ้ยก็ไม่ได้นอนมาหลายวันเพื่อดูแลจางเหมียวเธอเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในครอบครัวนี้ที่สามารถปกป้องพวกเขาทั้งหมดได้ เธอแค่ต้องอดทนจนกว่าจางเหวยจะกลับมา ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ไม่มีใครรังแกครอบครัวเธอได้ แม่ลูกสาวคนเล็กของฉันป่วยและลุกจากเตียงไม่ได้จางฉินจึงเป็นแบบนี้เธอไม่ได้กำลังโวยวายใส่คุณหลี่กุ้ยอธิบาย ฮึ่มแกต้องสั่งสอนหล่อนเด็กผู้หญิงไร้การศึกษาคนนี้ไม่เคารพผู้ใหญ่หล่อนสมควรโดนตีหลังจากหญิงชราหลี่พูดจบเธอก็ผลักจางฉินไปด้านข้างแล้วเดินไปหยิบชามและเริ่มกินโดยไม่สนใจว่าเป็นเครื่องใช้ของใคร จางฉินอยากจะเดินไปข้างหน้าและพูดบางอย่างแต่หลี่กุ้ยกลับดึงเธอกลับอย่างเงียบๆเธอห่มผ้าให้จางเหมี่ยวและพาเธอไปที่ห้องอื่นด้วยความพยายามอย่างยิ่งในช่วงเวลาดังกล่าวหญิงชราหลี่ไม่ได้มองพวกเขาเลยและมุ่งความสนใจไปที่การกินเท่านั้น จางฉินอยู่ในห้องนี้ดูแลน้องสาวให้ดีแม่จะอยู่อีกห้องอย่าเข้ามาเข้าใจไหมหลี่กุ้ยสั่ง แต่ถ้าเธอตีแม่อีกล่ะจางฉินถามขณะมองหลี่กุ้ยด้วยความกังวล หลี่กุ้ยลูบหัวจางฉินเบาๆจริงๆแล้วเธอไม่รู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับหญิงชราหลี่อย่างไรท้ายที่สุดแล้วนี่คือแม่ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเธอไม่ว่าหญิงชราจะทำผิดพลาดใหญ่หลวงเพียงใดเธอก็ยังคงไม่กตัญญูไม่ได้ อย่ากังวลแม่ไม่เป็นไรแค่อยู่ที่นี่แล้วแม่จะกลับมาเร็วๆนี้หลังจากพูดจบหลี่กุ้ยก็กลับไปที่ห้องที่หญิงชราหลี่อยู่ ขณะนี้ทั้งสามคนได้ทานอาหารทุกอย่างบนโต๊ะอาหารจนหมดรวมถึงซุปด้วย เอาให้เพิ่มให้ฉันอีกชามสิหญิงชราหลี่พูดขณะส่งชามให้กับหลี่กุ้ยอย่างหยาบคายหลี่กุ้ยนั่งลงบนเก้าอี้แล้วพูดอย่างงอนๆว่าหมดแค่นั้นแหละ มีแค่นี้แกกำลังหลอกใครฉันไม่เชื่อแกฉันไม่ให้แกตักให้ฉันแล้วฉันจะหามันเองหญิงชราหลี่สวมรองเท้าด้วยความหงุดหงิดและเดินไปที่ห้องครัวเพื่อหาอาหาร ในหม้อตู้และโถข้าวไม่มีอะไรเหลือเลยดูเหมือนว่าหลี่กุ้ยไม่ได้โกหกที่บ้านมีอาหารอยู่เพียงเท่านั้น เธอเห็นแตงกวาสองลูกอยู่บนพื้นและไม่สนใจว่ามันจะอยู่ในสภาพไหนเธอหยิบมันขึ้นมาแล้วเริ่มกินโดยไม่ได้ล้างด้วยซ้ำแอดรู้นะว่าฟังถึงตรงนี้แล้วแอดขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ช่อง Mass Fiction ตอนที่หกร้อยสิบเก้าคนเป็นก็สามารถอดอาหารจนตายได้ หญิงชราหลี่เดินเข้าไปในบ้านอย่างวางอำนาจและนั่งลงบนเตียงอิฐแกต้องช่วยฉันดูลูกสองคนของพี่ชายคนโตแกสิพวกเขาผอมแห้งจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้ว แกทิ้งพวกเขาไว้กลางทางไม่ได้ แม่ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยแต่อย่างที่แม่เห็นจางเหมียวนอนอยู่ตรงนั้นและขยับตัวไม่ได้เลยทุกเดือนเธอต้องกินยาเยอะมากที่บ้านไม่มีอาหารกินฉันเองก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกันหลี่กุ้ยพูดอย่างอับอาย ยาเยอะเหรอนั่นแปลว่าเธอมีเงินซื้อยาได้ทุกเดือน ดวงตาของหญิงชราหลี่เป็นประกายหากเธอเก็บเงินที่เสียไปกับค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนั่นคงเป็นเงินจำนวนมากทีเดียว ไม่ว่ายังไงก็ตามเธอจางเหมี่ยวเป็นแค่เด็กสาวคนหนึ่งที่ยังไงก็ต้องแต่งงานกับคนในครอบครัวอื่นในไม่ช้าแทนที่จะเสียเวลาหลายปีไปกับการเลี้ยงดูเธอ มันดีกว่าไหมที่ปล่อยเธอนอนไปแบบนี้ หากเธอสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ถือว่าเธอโชคดีมากเมื่อถึงเวลาแต่งงานเธอจะได้รับของขวัญมั่นมากมายถ้าเธอตายไปก็คงจะดียิ่งขึ้นไปอีกจะได้มีปากท้องน้อยลงอีกหนึ่งปาก แกยังมีเงินซื้อยาอยู่ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องมีเงินให้ฉันแน่นอนฉันไม่ต้องการมากมายพอแค่เลี้ยงชีพก็พอหญิงชราหลี่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่จางเหมี่ยวจะไม่หายถ้าเธอไม่ได้กินยาหลี่กุ้ยพูดอย่างกังวล หญิงชราหลี่โบกมือและพูดอย่างเฉยเมยนั่นมันแค่เด็กผู้หญิงหล่อนจะต้องแต่งงานในไม่ช้าฉันไม่คิดว่าเด็กคนนั้นจะดีขึ้นหรอกทำไมเธอถึงใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้เราเนี่ยคนที่ยังมีชีวิตยังหิวโหยอยู่เลย ฉันยังเป็นลูกสาวของแม่มันไม่ใช่ว่าแม่จะไม่มาหาฉันเมื่อแม่ต้องการความช่วยเหลือจางเหมี่ยวจะดีขึ้นฉันจะทำให้เธอดีขึ้นอย่างแน่นอนฉันต้องกู้เงินมาซื้อยาฉันจะมีเงินให้แม่ได้ยังไงหลี่กุ้ยพูดอย่างโกรธเคือง หญิงชราหลี่ไม่เชื่อสิ่งที่หลี่กุ้ยพูดเธอแน่ใจว่าหลี่กุ้ยมีเงินและจงใจซ่อนมันจากเธอด้วยต้นไม้เงินอย่างเฉียวเหมยเธอจะไม่มีเงินได้ยังไง ในลานบ้านมีไก่และเป็ดมากมายหากเธอขายได้สักตัวพวกเขาคงมีเงินพอกินได้ทั้งเดือน มีคนที่นี่ที่กำลังจะอดอาหารตายการซื้ออาหารให้ไก่และเป็ดถือเป็นการสิ้นเปลืองอย่างยิ่ง แล้วทำไมแกยังมีอาหารให้ไก่และเป็ดแกกำลังทิ้งเราให้ลำบากชัดๆเรื่องทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นเพราะแกถ้าแกไม่อยากกับผู้ชายคนนั้นจากตระกูลจางสิ่งของในบ้านของเราคงไม่ถูกพวกมันทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพี่ชายคนโตของแพวกมันคงไม่ทิ้งฉันกับลูกสองคนนี้ไว้ที่บ้านแล้วไปในเมืองกับเมียหญิงชราหลี่บ่นขณะชี้หน้าหลี่กุ้ย ไก่และเป็ดพวกนั้นเป็นของเฉียวเหมยฉันแค่ช่วยเธอเลี้ยงพวกมันและเธอก็เป็นคนจัดหาอาหารให้ฉันจะฆ่าไก่และเป็ดพวกนี้ได้ยังไงหลี่กุ้ยกล่าว แล้วไงถ้าเป็นของเฉียวเหมยไม่ใช่เธอเป็นลูกสาวของแพวกมันเหรอเธอไม่ฟังแพวกมันเหรอเธอกล้าที่จะหันหลังให้กับครอบครัวฝ่ายแม่หลังจากแต่งงานแล้วเธอเป็นคนอกตัญญูจริงๆหญิงชราหลี่พูดขณะที่เธอยกมือเท้าสะโพกของเธอ เงินสำหรับซื้อไก่และเป็ดมาจากคุณปู่เฉียวเฉียวเหมยไม่มีงานทำปู่ของเธอจึงต้องจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดฉันจะมีหน้าไปขอเงินจากท่านได้ยังไงหลี่กุ้ยกล่าว หญิงชราลี่หาข้อโต้แย้งอื่นใดไม่ได้เธอคุกเข่าลงบนเตียงอิฐทันทีและพูดกับหลี่กุ้ยว่าแม่ของแกคุกเข่าขอร้องล่ะช่วยฉันและเด็กสองคนนี้ด้วย เด็กทั้งสองคุกเข่าลงกับพื้นพร้อมกันราวกับว่าพวกเขาได้หารือเรื่องนี้กันไว้ล่วงหน้าแล้วเมื่อย่าหลี่คุกเข่าลงพวกเขาก็คุกเข่าตามไปด้วยเสียงเคาะดังขึ้นเรื่อยๆราวกับเสียงระฆังที่ตีในวัดหลี่กุ้ยกลัวมากว่าพวกเขาจะตายเพราะหัวกระแทกจึงรีบไปช่วยหญิงชราหลี่ลุกขึ้น แม่ทำอะไรอยู่ถึงแม่จะทำแบบนี้ฉันก็ไม่มีอะไรจะให้แม่หลี่กุ้ยกล่าว เมื่อเห็นว่าหลี่กุ้ยไม่รู้สึกหวั่นไหวต่อแรงหรือการโน้มน้าวใจหญิงชราหลี่จึงชี้ไปที่เฉียวเหมยที่นั่งอยู่ข้างนอกแล้วพูดว่าเธอเป็นลูกสาวของแกตอนนี้แกใช้ชีวิตลำบากมากทำไมแกไม่ขอความช่วยเหลือจากเธอ ทุกวันนี้อาหารที่พวกเขากินที่บ้านล้วนมาจากลานบ้านของเฉียวเหมยเมื่อไม่นานนี้ครอบครัวของเธออยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเฉียวเหมยและเซี่ยเจ๋อได้นำสิ่งของต่างๆมากมายมาให้เธอเธอรู้สึกอายเธอจึงปฏิเสธความเมตตาของเฉียวเหมย ต่อมาจางเหวยและเด็กๆคนอื่นๆนำผักกลับมาเป็นจำนวนมากทุกวันบางครั้งยังมีข้าวด้วยเมื่อเธอถามพวกเขาเธอพบว่าเฉียวเหมยอ้างว่าเธอกำลังตั้งครรภ์และไม่สะดวกที่จะเคลื่อนไหวและเฉียวเฉียงแก่เกินไปที่จะทำงานนอนในฟาร์มเธอจึงขอให้จางเหวยและเด็กคนอื่นๆช่วยเธอเด็กๆสามารถรับผักได้ทุกวันตามปริมาณงานที่พวกเขาทำเกือบจะถึงฤดูหนาวแล้วและไม่มีผักป่าและเห็ดให้เก็บบนภูเขาอีกแล้วเด็กๆต่างไปที่บ้านของเฉียวเหมยเพื่อช่วยงานและเธอก็ตกลงโดยปริยาย ช่อง Mass Fiction ตอนที่หกร้อยยี่สิบคุณเข้ามาได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นตระกูลจางหรือหญิงชราหลี่ตราบใดที่พวกเขาขอเงินจากเธอเฉียวเหมยก็จะถูกพาดพิงทุกครั้งเฉียวเหมยจะควักเงินและพยายามช่วยเธอจัดการเรื่องเหล่านี้ตอนนี้หญิงชราหลี่กำลังจับตามองเฉียวเหมยอีกครั้ง ครั้งนี้เธออ่อนแอไม่ได้ เธอมีความสามารถยังต้องปกป้องเฉียวเหมยด้วยเธอสัญญากับเฉียวเหมยว่าเธอจะรวบรวมสติและต่อสู้กับพวกเขาจนถึงที่สุด ฉันไม่ได้เลี้ยงลูกสาวของฉันแม้แต่วันเดียวทำไมเธอถึงให้สิ่งดีๆกับฉันมากมายเมื่อก่อนฉันอยากเลี้ยงเธอแต่ไม่ใช่ว่าเงินทั้งหมดเข้ากระเป๋าแม่เหรออีกอย่างมันไม่ใช่ความผิดแม่เหรอที่ตอนนี้เฉียวเหมยไม่สนิทกับฉันหลี่กุ้ยกล่าวขณะจ้องมองหญิงชราหลี่ หญิงชราหลี่พูดไม่ออกเธอทำผิดในเรื่องนี้จริงๆหากไม่ใช่เพราะเฉียวเหมยโชคดีหล่อนคงตายที่บ้านของเฉียวจวงไปนานแล้ว โชคดีที่สวรรค์ช่วยให้เฉียวเหมยรอดชีวิตมาได้หล่อนเป็นคนที่เก่งที่สุดในบรรดาเด็กๆเหล่านี้หล่อนไม่เพียงแต่แต่งงานอย่างสง่างามเท่านั้นแต่หล่อนยังรู้วิธีหาเงินอีกด้วยตราบใดที่เธอสามารถโน้มน้าวเฉียวเหมยได้เธอก็สามารถมีทุกสิ่งที่เธอต้องการ เงินที่แกให้ฉันนั่นมันเป็นการแสดงความกตัญญูของแกไม่ใช่หรือไงตลอดหลายปีที่ผ่านมาแกสำนึกแค่ว่าจะให้เงินกับเฉียวเหมยแกเคยพูดเมื่อไหร่ว่าเงินนั่นแกให้ฉันรับเงินนั้นมาถือเป็นการแสดงความกตัญญูจากแกเถอะอย่าพูดถึงมันอีกหญิงชราหลี่พูดอย่างเอาแต่ใจ แม่ หลี่กุ้ยชี้ไปที่หญิงชราหลี่ด้วยความโกรธหญิงชราใช้เงินหมดแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะพูดถึงเรื่องนี้อีก ทุกอย่างในบ้านของฉันต้องได้รับการซ่อมแซมหลังจากที่ถูกครอบครัวจางทุบทำลายพวกเขายังเอาเงินไปสามร้อยหยวนซึ่งเป็นเงินออมทั้งหมดของครอบครัวแกต้องหาเงินมาชดใช้และให้ฉันอีกสองร้อยหยวนสำหรับเกษียณด้วยนั่นคือแกต้องให้ฉันทั้งหมดห้าร้อยหยวนหญิงชราหลี่กล่าว ในตอนนั้นหลี่กุ้ยไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆจากเงินมั่นและสิ่งของสำคัญสามชิ้นทุกอย่างไปอยู่ในกระเป๋าของหญิงชราหลี่ตอนนี้ตระกูลจางเอาเงินของเธอไปแล้วเธอจึงมาขอเงินจากหลี่กุ้ย ไร้ยางอายจริงๆแม่ในเมื่อแม่ต้องการคิดบัญชีกับฉันแม่ควรคืนเงินที่แม่ยืมฉันไปตลอดหลายปีเพื่อให้พี่ชายทั้งสองคนใช้แต่งงานไม่ใช่เหรอหลี่กุ้ยถาม หญิงชราหลี่พยายามหาเหตุผลสารพัดเพื่อขอเงินจากหลี่กุ้ยตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอได้เงินไปแล้วมากกว่าสามร้อย หยวน ฉันฉันไม่มีเงินไปถามเอากับพี่ชายแกโน่นฉันไม่ได้เป็นคนแต่งงานฉันไม่ใช่คนที่ติดหนี้แกหญิงชราหลี่กล่าว แม่ไม่ได้บอกว่าลูกสาวก็เป็นสายเลือดเดียวกันเหรอถ้าลูกสาวของฉันเป็นลูกฉันทำไมแม่ถึงไม่สนใจลูกสาวของตัวเองล่ะ ฉันยังเป็นหนี้เฉียวเหมยอยู่ห้าร้อยหยวนสำหรับบ้านหลังนี้รวมถึงค่าอุปกรณ์งานและวัสดุก่อสร้างจากหมู่บ้านด้วยนอกจากนี้ยังมีเงินหนึ่งร้อยหกสิบหยวนที่ฉันเป็นหนี้คนอื่นสำหรับค่ารักษาพยาบาลของจางเหมี่ยวและจางเหวยแม่ควรช่วยฉันจ่ายทั้งหมดนี้ด้วยถ้าพี่ชายสองคนของฉันสามารถใช้เงินจำนวนมากสำหรับงานแต่งงานของพวกเขาได้ฉันก็สามารถใช้เงินได้เช่นกันหลี่กุ้ยกล่าวขณะที่เธอแบมือออก หญิงชราหลี่กำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยเจ้าเหลียงผู้เพิ่งเข้ามาในบ้าน โอ้พระเจ้าถึงเวลาอาหารแล้วเจ้าเหลียงพูดเสียงดังเมื่อเห็นว่าจางเหมี่ยวไม่อยู่ในห้อง พี่เจ้าคุณมาแล้วแม่ฉันกินอาหารหมดแล้วที่บ้านก็ไม่มีอะไรเหลือเลยฉันเลี้ยงมื้อเย็นคุณไม่ได้แล้วหลี่กุ้ยพูดโดยแสร้งทำเป็นกังวล ใบหน้าของหญิงชราหลี่ตกตะลึงในทันทีลูกสาวของเธอคนนี้กำลังพูดว่าเธอโลภมากต่อหน้าคนนอก ทั้งโต๊ะเต็มไปด้วยจานอาหารในห้องมีเพียงหลี่กุ้ยและตัวเธอกับลูกสองคนเธอจะซ่อนหน้าไว้ที่ไหนนี่ถือเป็นการตบหน้าเธอชัดๆคุณมาจากหมู่บ้านข้างเคียงเหรอคุณเข้ามาได้ยังไงคุณได้รับอนุมัติหรือเปล่าคุณมีบัตรผ่านหรือเปล่าคุณเข้ามาในหมู่บ้านของเราอย่างไม่ใส่ใจได้ยังไงคุณจะรับผิดชอบไหมถ้าในหมู่บ้านมีอะไรหายไปเจ้าเหลียงตะโกนขณะที่เขาชี้ไปที่หญิงชราหลี่ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาประชาชนไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปไหนมาไหนโดยลำพังหากต้องการไปไหนมาไหนจะต้องไปที่สำนักงานหมู่บ้านเพื่อนเผื่อนอนุญาตและยื่นขอใบอนุญาตเสียก่อนจึงจะเดินทางไปยังหมู่บ้านอื่นหรือต่างเมืองได้ กฎเกณฑ์ไม่ได้เข้มงวดมากนักตราบใดที่ทุกคนรู้จักกันกฎเกณฑ์ก็จะไม่ซับซ้อนมากนักอย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนชั่วร้ายเช่นนี้เขาต้องการที่จะทำทุกอย่างอย่างยุติธรรม ก่อนหน้านี้ครอบครัวจางได้ก่อกวนความสงบในหมู่บ้านไปแล้วมีข่าวลือเชิงลบอยู่ภายนอกหมู่บ้านว่ามีการทะเลาะวิวาทกันในหมู่บ้านอยู่เสมอ คนแบบนี้จะสร้างความวุ่นวายในหมู่บ้านเท่านั้น มันจะทำลายชื่อเสียงของหมู่บ้านภายนอก นั่นหมายความว่าจะไม่มีใครเต็มใจที่จะมาที่หมู่บ้านและทุกคนในหมู่บ้านก็จะต้องการหลบหนีในไม่ช้านี้สถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นหมู่บ้านร้าง เจ้าเหลียงจะไม่ยอมให้สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกินสามร้อยไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ